รายการต่อไปนี้สามารถรับชมได้ทุกวัย
ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับ บ้านน้ำพริกนายกวินนะครับผมวันนี้จะมาทำน้ำพริกหนุ่มกันนะฮะน้ำพริกหนุ่ม
ขั้นตอนที่ยากที่สุดในการทำน้ำพริกหนุ่มเลยนะครับ ขั้นตอนนี้ โอ้โห กว่าไฟมันจะแดงนะ กว่ามันจะแดงได้นะ มันทรมานเหลือเกิน ตอนนี้นะครับ หลังจากที่เราก่อไฟเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะมาย่างต่อเลย อ่า หลังจากที่เราก่อไฟเรียบร้อยไปแล้วเนี่ย เราก็กำลังนำพวกพริกกระเทียมหอมนะครับนำมาย่าง อ่า มาย่างมาจี่ไฟ เขาเรียกจี่ไฟนะ ย่างจี่ไฟเนี่ย ให้มันมีกลิ่นหอมนะครับ ให้มันไม่ต้องไหม้จนเกินไปนะ อ่า ตอนนี้ผมก็เริ่มได้กลิ่นของความหอมของพวกพริกกระเทียมหอมหัวใหญ่แล้วนะครับ นะครับ อย่า อย่าไหม้จนเกินไปนะครับ อ่า ให้แบบว่าพอนิ่มๆ อ่า หอมหัวใหญ่ก็กลิ่นกำลังได้เลยตอนนี้ เราจะต้องดูนะครับ พลิกไปพลิกมาไม่ให้มันไหม้นะครับ อ่า พริก พริกเนี่ยสำคัญเลย ให้แกะเปลือกง่ายหน่อย กระเทียมกับหอมเนี่ยนะครับ มันไม่ยากครับ เพราะว่าเวลามันไหม้เนี่ย เปลือกกระเทียมกับเปลือกหอมนี่นะครับ มันจะแกะออกมาง่ายมากนะครับ ตอนนี้มาดูกันครับ อ่า ดูกันนะครับ โอ้โห น่ารับประทานมาก โอ้โห
Okay. Okay. Yeah.
มาฮะ เดี๋ยวเรามาลอง
สภาพเริ่มสวยงามนะครับ
พลิกไปพลิกมา
อ่า เราก็เตรียมพร้อมที่จะไปลุยกันเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวจะเก็บให้หมดหมดก่อน นี่ก็ใช้ได้แล้วนะครับ อ๋อร้อน ร้อนมากนะครับ ขอใช้ที่คีบนี่คีบแล้วกันนะ ร้อนเกิน โอเคครับ สภาพสวยงามครับผม ลุยกันเลยด้วยครับ
ครับผมเราได้ย่างเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็กว่าจะย่างสำเร็จก็ยากเหมือนกันเลยนะครับ นี่นะฮะสภาพที่ย่างมาเรียบร้อยแล้วนะครับ สภาพที่ย่างแล้วนะฮะ ก็สวยงาม สวยงามครับ แต่ขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะกันนะฮะ แกะลอกเขาเขาเรียกว่าอะไรนะครับ ลอก ลอกเปลือก อ่า ลอกเปลือกนะครับผม แล้วก็อุปกรณ์อีกอย่างที่ต้องเตรียมไว้นะครับ คือ น้ำปลา อ่า น้ำปลา มีแค่สองอย่างนะฮะสองอย่างนะฮะสองชุดนี้ อ่า ที่ต้องเตรียมไว้นะครับ แค่นี้เองนะครับ น้ำพริกหนุ่มง่ายๆเลย แล้วอ่ะการจัดนะฮะวันนี้วันนี้นะครับขอบอกเลยว่าปลาเนี่ยน้องวิไลเป็นคนย่างนะครับอ่าเอ้ยย่างย่างทอดเอ้ยทอด
ทอด
<laughs> ทอดนะครับนี่นี่สภาพสวยงามนะครับ อ่าแล้วก็หมูทอดผักหมูนะครับผักนึ่ง มีตับหมูตับไก่นะครับผม วันนี้น้องวิไลกับนายกวินจะมา รังสรรค์ให้อร่อยเลยนะครับมามาทำกันเลยดีกว่า รอบแรกก็เริ่มต้นเลยเนาะเริ่มต้นก่อนเลยก็
แกะพริกอ๋อ
แกะพริกแกะกระเทียมก่อนอ่ะมานั่งแกะพริกแกะกระเทียมกันก่อนดีกว่าครับอ่า เชิญครับผมนั่งแกะพริกแกะกระเทียมกันเดี๋ยวเดี๋ยวจานจานจานในการแกะ <laughs> จานในการแกะ แกะพริกแกะกระเทียม อ๋อ ครับผมเรียบร้อยนะครับตอนนี้ตอนนี้นะครับผมนายกวินและน้องวิไลได้ทำการปอกเปลือกนะครับปอกเปลือกเรียบร้อยเป็นอันที่เรียบร้อยนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็ต้อง ต้องทำไงครับ
ตำน้ำ
ตำ ตำนะครับตำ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 โอเคฮะลุยกันเลยดีกว่า
มาครับขั้นตอนนี้นะครับคือขั้นตอนตำตำตำนะฮะ อ่าก็ใช้แรงผมอีกแล้วตามเคยนะครับอ่ะแรงของผู้ชาย <laughs> เอาครับมาครับอันดับแรกเราจะตำอะไรก่อนครับ อันดับแรกเอาอะไรใส่เข้าไปก่อนดีครับ
ใส่เนี่ยค่ะหอมก่อน
เอาหอมก่อนอ่ะ งั้นก็ลุยเลยนะครับย่ำมา ใส่หอมก่อนปึ๊บ เอาหอมตำให้ละเอียดก่อนใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
อ๋อโอเคใช่นะครับ อ่ะเราก็ตำ ตำหอมก่อน
หอมกระเทียมตำด้วยกันเลย
อ๋อหอมกระเทียมตำด้วยกันเลยโอเค
ก็มันสุกแล้ว
อ่าโอเคครับหอมกระเทียมตำเข้าไปด้วยกันเลย แล้วก็ค่อยเอา
พริกใส่
พริกใส่ทีหลัง อ่า อันนี้เราตำสองอย่างก่อนใช่ไหมฮะ
ค่ะ
โอเคครับผมลุยครับ ตำให้ละเอียด ตอนนี้นะครับเราตำได้พอพอประมาณแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเลยคือนำพริกมาใส่นะครับอ่านำพริกมาใส่ อ่า นำพริกมาใส่ใช่ไหมครับน้องวิไล
ใช่
อ่าใช่
<laughs> ใส่ใส่พริกตำ
ใส่พริกตำโอเคครับ
ตำให้ละเอียดไหมครับ
ไม่ต้องละเอียด
ไม่ต้องละเอียดนะครับ ตำให้พอประมาณ
เพราะน้ำพริกหนุ่มไม่ต้องละเอียดเท่าไหร่
โอเคครับขั้นตอนนี้ก็เสร็จแล้วเนาะ
อืม
ตำเสร็จแล้วก็
ใส่น้ำปลาไป
ใส่น้ำปลา
ชิมดูก็เสร็จละ
น้ำพริกหนุ่มง่ายๆนะครับเนี่ยฮะอันนี้ขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะเนี่ย
ยากตรงที่ย่างเนาะ
ยากตรงตรงที่ย่างนะครับ โอ้สีเริ่มน่ากินนะ สีเริ่มน่ากิน
พอแล้วกันเนาะคนเบาละเอียดเท่าไหร่
อ่า นะฮะพอแล้วนะครับเขาไม่เอาละเอียดเท่าไหร่นะครับน้องวิไลบอกอย่างนั้น
น้ำพริกหนุ่ม
โอเค อันนี้เราคลุกคลุกคลุกกันเลยดีกว่าอ่าคลุกให้เข้ากัน อันนี้คลุกให้เข้ากันก่อนนะครับ สีน่ากินมากนะ หรือว่าอีกนิดนึงตามอีกนิดไหมหรือว่าคลุกคลุกก็พอละ ตามอีกนิดไหม
พอละ
ไม่ต้องละโอเคครับ สีประมาณนี้นะฮะ โอ้สีน่ากินมาก ยอด
ใส่น้ำปลาแล้วชิมดูก่อน
นะฮะใส่น้ำปลาแล้วชิมนะครับน้ำปลาน้ำปลานะครับเราใส่น้ำปลาแล้วชิมกันเลยนะครับมา มาลองดูนะครับ รสชาติจะเป็นยังไง นะครับ ใส่น้ำปลาแล้วชิมกันนะครับอ่า หนึ่งช้อนเอ้ยหนึ่งช้อนโต๊ะเลยนะยายนะเมื่อกี้
อืม
เยอะนะเนี่ย อ่ะสัก สัก หนึ่งช้อนครึ่งแล้วกันอ่า
ลองชิมดูก่อน
คลุกคลุกคลุก อ่า อ่า รสชาติเป็นยังไง เดี๋ยวให้น้องวิไลชิมนะครับ อ่า
ชิมดิชิมอย่างนั้นเผ็ดกะ
ฮะ
ชิมเผ็ดเหรอ
ไม่เผ็ดอ่าให้น้องวิไลชิมอ่าป่ะ
อ่ะ
เป็นไง จืดหน่อย อีกหน่อยไหมอีกหน่อยไหม
แล้วไปหน่อย
อีกน้ำปลาอีกหน่อยนะครับ
เออนี่มัน
อ่าโอเคครับ
จืดไป
จืดไป น้ำปลาอีกหน่อย อ่าใส่น้ำปลา น้ำปลาเนี่ยเราไม่ต้องกำหนดนะครับว่าจะกี่ช้อนกี่เท่าไหร่เราเอา รสชาติที่เราชอบเลยนะครับ รสชาติที่เราชอบเลย อ่าคลุกคลุกเขาเขาเข้าไปด้วยกัน อืม น่าจะพอดีรอบนี้ อ่ะ
ชิมนะฉันฉันชิมดูป่ะ
เดี๋ยวให้ผมชิมหน่อยนะครับอ่า
เอาอย่างนั้น
น้ำปลาอีกหน่อยดีกว่าเนาะ มาน้ำปลามาเลย ใส่เข้าไปครับเอาความชอบนะครับอันนี้ผมยังรู้สึกว่ามันยังไม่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 เค็ม <laughs> มันยัง แต่ถ้าใครชอบรสชาติประมาณนี้ก็จัดได้เลยนะครับถือว่าโอเคแล้วแต่สำหรับผมไม่โอเค กล้องเค็มกว่านี้ <laughs> กล้องเค็มกว่านี้อืมใส่เข้าไปเยอะเลย <laughs> รอบนี้ เป็นไตแน่นอน <laughs> อ่า อ่ารอบนี้น่าจะพอดีเป๊ะนะครับรอบเมื่อกี้ยังไม่เค็มมากเท่าไหร่ อ่า พอดีเป๊ะนะครับรอบนี้ อร่อยมาก มาไปบรรจุกันเลยดีกว่า นะฮะสีสันนะครับน่ารับประทานมากนะครับสีสันน่ารับประทานมากอ่ะให้ดูนะครับน้ำพริกหนุ่ม มาบรรจุใส่จานดีกว่าครับจากการที่เราตำน้ำพริกเรียบร้อยแล้วนะครับบรรจุลง อ่าขันโตกใช่ไหมฮะขันขันโตกเนาะขันโตกเราก็นะมา เราจะบรรจุลงใส่ขัน โอ้โห น่ารับประทานมาก นะเรียบร้อยเรียบร้อย บรรจุลงแล้วเอ้าน้องวิไลบอกว่าขาดอะไรไปอย่างหนึ่งใช่ไหมเมื่อกี้เห็นน้องวิไลบอกว่าขาดอะไรไปอย่างหนึ่ง เหมือนจะขาดอะไรครับ
ผักชีผักชี
ผักชีโอ้ยตายแล้วตายแล้วเชฟยังไงไม่รู้เรื่องซะเลยอ้าวน้องวิไลโรยโรยผักชีเลยครับผม โอ้โหพอสวยงามนะครับพอสวยงามเลยนะครับ มา รอบนี้สวยงามมากนะครับ โอ้โหน่ากินนะน่ากิน น่ากินมาก
อ้าวครับผมในวันนี้นะครับนายกวินและน้องวิไลก็ทำน้ำพริกหนุ่มได้สำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับสภาพหน้าตาน่าทานมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นปลาทอดตับย่างตับอ่าอันนี้ก็ย่างเหมือนกันเนาะ
หมูทอด
ไอหมูทอดแคบหมูผักนึ่งนะครับแล้วก็ตัวเด็ดเลยนะครับน้ำพริกหนุ่มนะครับน่าทานน่ารับประทานเป็นอย่างมากนะครับผมใครอยากอ่าใครอยากรับประทานนะครับก็ลองทำกันดูนะครับหรือว่าใครอยู่เชียงใหม่นะครับอยากให้เราทำให้เชิญนะฮะติดต่อได้เลยนะครับตามที่ผมแจ้งไว้นะครับตามที่ผมแจ้งไว้อ่าก็จะอ่าผมเองสองผมทั้งสองคนเนี่ยก็จะทำให้แล้วก็นำไปให้รับประทานถึงหน้าบ้านเลยนะครับผมก็ ลองดูครับ นะลองทำกันดู
ค่ะ ลองชิมดู
อ่าลองลองทำชิมกันดูนะแล้วก็
ลองชิมดูค่ะ
แล้วก็ถ้าเกิดใครสั่งก็ลองชิมดูนะครับรสชาติบอกเลยว่าต้นตำรับทางเหนือแน่นอนนะครับผมโอเคครับวันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับยังไงก็ ฝากกันด้วยนะครับฝากติดตามฝากฝากติดตามพวกเราสองคนด้วยนะครับยังไงก็ ขอบคุณมากครับอ่ะขอบคุณครับอ่ะสวัสดีก่อนปิดรายการกันดีกว่าครับผมสวัสดีครับครับผม ครับผมฝากติดตามช่อง YouTube นะครับกดไลค์กดแชร์นะ Subscribe กดกระดิ่ง ให้พวกเราสองคนนายกวินและน้องวิไลด้วยนะครับ แล้วเจอกันครับผมสวัสดีครับ ยังไม่ได้ชิมเลยเนาะแต่ไม่เป็นไร ชิมกันก่อนชิมปิดปิดแล้วชิมปิดแล้วชิม <laughs> ปิดแล้วชิมได้อยู่เออ
อืม
เอาให้น้องวิไลชิมก่อนนะครับเอ้ยปิดแล้วชิมกัน ปิดรายการแล้วเราชิมกัน ของหมูเหมือนกันนั่นแหละ
อร่อยเนาะ
อืม อืมอร่อย โอเคปิดรายการแล้วไปแล้วครับบ๊ายบายบ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามบ้านน้ำพริกนายกาวิน กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วอย่าพลาดคลิปก่อนหน้านี้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ